ผอ.สมศักดิ์อยู่เจริญนะครับ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองตะโนด ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการศึกษา อยากทราบสภาพเกาะลันตาในอดีตครับว่าเป็นอย่างไรครับ
คืออย่างนี้ครับว่าเกาะลันตาของเรานี่เมื่อก่อนเนี่ย มันเป็นเกาะ สภาพพื้นที่โดยภูมิศาสตร์เป็นเกาะ ซึ่งเกาะใหญ่ๆแยกออกได้เป็นสามเกาะ วิถีชีวิตแบบชาวบ้าน ความเปลี่ยนความเดิมของเกาะลันตานั้น <coughs> การไปมาหาสู่นั้นเราต้องใช้เรือ ในการสัญจรไปมากับแผ่นดินใหญ่ เมื่อก่อน เอ่อเราอยู่แบบ เขาเรียกว่าพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน มักคุ้นรู้จักมักคุ้นซึ่งกันและกัน ระหว่างชุมชน และก็คนในพื้นที่เกาะลันตา การศึกษา มันก็จัดตามวิถีทางของเกาะ มันอยู่ที่ว่า ความตั้งใจของผู้ปกครองสมัยก่อน กับในยุคปัจจุบันมันต่างกัน เมื่อก่อนนี่ ผู้ปกครองชาว ชาวบ้านส่วนใหญ่จะไม่ ค่อยสนับสนุนให้ลูกให้บุตรไปศึกษาต่อ ในระดับที่สูงขึ้น ส่วนมากจะเน้นในเรื่องของให้ศึกษาในด้านของศาสนาเป็นส่วนมาก
พัฒนา
แต่ในยุคปัจจุบัน ความเปลี่ยนแปลงของ เอ่อของเทคโนโลยีของ วัฒนธรรมของอะไรต่างๆนี่ ผู้ปกครองก็ให้ความสนใจในเรื่องของการศึกษา โดยเฉพาะของที่คลองตะโนดเนี่ย ตั้งแต่ผมมาอยู่นี่ การศึกษา เด็กที่จบก็ได้ศึกษาต่อเยอะแล้วก็ได้มีงานทำก็มากมาย นะครับนี่คือเป็นก้าวหนึ่งของความสำเร็จของการพัฒนาท้องถิ่น นะครับนั่นคือในเรื่องของ บริบทของพื้นที่ นะครับ และเกาะลันตาของเราเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเปรียบเหมือนก่อนเนี่ยโรงเรียนมันก็ มันก็บอกว่าโรงเรียนชาวเกาะ นะครับการไปมาหาสู่กับ แผ่นดินใหญ่กับ สำนักงานเขต มันก็ยากลำบาก นะครับเมื่อก่อนไปราชการนี่ขอให้สามวัน เดินทางหนึ่งวัน ติดต่อราชการหนึ่งวันและก็เดินทางกลับหนึ่งวัน ปัจจุบันกับอดีตนั้นมันแตกต่างเหมือนฟ้ากับเหว นะครับมัน มันไปเร็วมาก คนในส่วนมากจะปรับตัวไม่ค่อยทัน คนในถิ่นเพราะคนมันหลั่งไหลเข้ามาเพราะว่า เหมือนที่บอกเมื่อกี้ว่าเทคโนโลยี เข้ามาจับ ความการหลั่งไหลของการแสวงหาของคนต่างถิ่น เข้ามาจับจองพื้นที่ เพราะเปิดเป็นเมืองท่องเที่ยวขึ้นมา หลังจากบูมการ บูมการท่องเที่ยวนี่วิถีชีวิตของคนหลาดเกาะลันตามันก็เปลี่ยน ไปมุ่งในเรื่องของธุรกิจการท่องเที่ยวเป็นส่วนมากวิถีชีวิตเดิมๆนี่ มันล้มหายตายจากกันไปเช่น อาชีพหลัก เมื่อก่อนนี้เราก็ ประมงชายฝั่งทำการประมงพื้นบ้าน นะ แล้วก็ทำสวนไร่นา ยางมะพร้าวมะพร้าว แล้วก็ทำไร่ทำนา แต่ปัจจุบัน ไม่มีแล้ว มีแต่ประมง พื้นบ้านเล็กๆน้อยๆข้อจำกัดมันก็อยู่ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมมาจับ ทำให้วิถีชีวิตของคนก็เปลี่ยน เช่นเมื่อก่อนเนี่ยชาวบ้านที่เกาะลันตาน้อยนี่ส่วนมากจะใช้ วิถีชีวิตในการทำประมง ประมงพื้นบ้านเช่น หากุ้งทำกะปิ โดยใช้ เขาเรียกว่าภาษาถิ่นเขาเรียกว่า คันรุนคือเขาทำด้วยไอ้เขาเรียกว่าภาษากลางเขาเรียกอะไรเขาเรียกบ้านบ้านเรียกว่าจีริงเนี่ย แต่ภาษากลางไม่ทราบว่ามันเป็นตาข่ายวันเล็กอันเล็กๆที่ใช้คนเรือ เดินรุน ไอ้กุ้งเคยนี่เข้ามาแล้วก็เอามาทำเป็นกะปิ เอ่อทำ โป๊ะ น้ำแห้ง
น้ำแห้งอืม
เอ่อโป๊ะน้ำแห้ง หรือว่าภาษาถิ่นก็เรียกว่าหลาด ทำหลาด เมื่อก่อนนี่คือทำมามันเป็นเป็นร้อยปีนะ แต่ปัจจุบันนี่ ถูกทางการนี่สั่งระงับไม่ให้ทำเนี่ยวิถีชีวิตของบ้านชาวบ้านก็เปลี่ยนไปอีก ในการทำมาหากินในเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ มันก็ขาดหายไป การพึ่งพาอาศัยกัน การดูแลเกื้อกูลกันในยุคปัจจุบันมันก็น้อยเพราะต่างคนต่างก็มุ่งการทำมาหากิน ไม่ค่อยมีเวลาในการ ให้กับส่วนรวมมากนะนั่นคือในเรื่องของปัจจุบัน ความการหลั่งไหลของการแสวงหาของคนต่างถิ่น เข้ามาจับจองพื้นที่ เพราะเปิดเป็นเมืองท่องเที่ยวขึ้นมา หลังจากบูมการ บูมการท่องเที่ยวนี่วิถีชีวิตของคนหลาดเกาะลันตามันก็เปลี่ยน ไปมุ่งในเรื่องของธุ ธุรกิจการท่องเที่ยวเป็นส่วนมากวิถีชีวิตเดิมๆนี่ มันล้มหายตายจาก รออีก สามสี่ ปีถ้ามีสะพานความเจริญมันก็เข้ามาเยอะ พอเข้ามาเยอะตรงนี้เราก็ต้องวางแผนว่าเราต้องยอม รอรอรอต้อนรับไว้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเราต้องมีแผนป้องกันไว้ เพราะอัตลักษณ์ของเกาะลันตานี่อย่างน้อย ประเพณีท้องถิ่น เช่น การช่วยเหลือการลงแขก เนี่ยงานเล็กๆน้อยๆเราน่าจะฟื้นฟูกลับมา ไอ อาหารพื้นบ้าน เนี่ยการทำอาหารพื้นบ้านเช่น ไอ
เออ
ขนม ขนมท้องถิ่นอะไรเนี่ย เช่น ที่เกาะลันตานี่มันเป็น อัตลักษณ์อยู่ตัวหนึ่งขนมท้องถิ่นก็เขาเรียกว่าขนมใบมะพร้าว ก็เป็นรูปฉลอมแล้วก็ใส่ข้าวเหนียวแล้วก็ต้มกะทิ
เออ เออจะลองอืม อืม
แล้วไปเป็นเป็นอาหาร อย่างดีของของท้องถิ่น
อืม
นะอยากจะรักษาไว้ สิ่งที่อยากจะเห็น เมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นผู้แสดง
ครับ
ตอนนี้ผมเป็นผู้ชม
เออ
ผมอยากเห็นว่าให้โรงเรียนเนี่ย เน้นในเรื่องระบบคุณธรรมจริยธรรมกับเด็ก นะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี่ มันหายาก ในเรื่องการทำความดีการทำละเว้นความชั่ว นะครับการอยู่ร่วมกันในครอบครัว นะครับพ่อแม่ลูกที่ ปู่ย่าน้าอาเนี่ยอย่างน้อยวิถีชีวิตดั้งเดิมของเราเมื่อก่อนนะ เวลาเราทานข้าวตอนที่ตอนเย็นเนี่ย เราจะนั่งล้อมวงกัน พ่อแม่ลูกจะนั่งล้อมวงกินข้าวพร้อมกัน พ่อแม่ก็จะสอนเราตอนนั้น
อืม
ตอนที่เรากินข้าวว่าคนนี้เป็นญาติกันนะ คนนู้นเป็นพี่น้องนะพรุ่งนี้ต้องไปทำอันนู้นก็แจกจ่ายงานกันสำคัญที่สุด ของ คนในชาติก็คือสถาบันครอบครัวซึ่งเป็นสถาบันหลัก และอยากให้มีวิชาชีพให้กับเด็ก
อืม
ผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าผมเคยพูดเสมอว่า โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เป็นโรงเรียนที่สร้างผู้นำ สร้างผู้นำในระดับท้องถิ่น เพราะคนที่เรียนระดับปริญญาตรีปริญญาโทไม่มีโอกาสได้มาเป็นผู้ใหญ่บ้านได้มาไม่มีโอกาสได้มาเป็นอบต.ได้มาไม่มีโอกาสได้เป็นนายกอบต.หรอกพวกนี้น้อยมาก แต่ส่วนมากไอ้คนที่เรียนไม่ค่อยจบนี้แหละ จะมาเป็นผู้นำท้องถิ่นเพราะตรงนี้เราใส่ให้เขา ใส่เรื่องคุณธรรมจริยธรรม ถ้าเราสร้างคนตรงนี้ ให้มีความเข้มแข็ง ให้เป็นคนที่มีคุณภาพ ให้เขามีความคิด ที่หลากหลายให้มีความคิดที่รัก บ้านรักเมือง นี่แหละ คือเราจะสร้างผู้นำให้กับ ประเทศชาติเป็นอย่างดี ครับ